เดอะเบบี้เปิด
เยอะไป
เปิดแล้วปิดไม่เป็นไรเราเท่
เปิดและปิด
เราไม่เน้นชนะเราเน้นเข้าตู้
ไอ้จอน
ถูกครับ
D1
คนจะจดจำ
จริง
ไอพี่
เจอสองคนนี้ที่สภาก่อนตลอดนะ
เขาจะไปงานร้านกันต่อเปล่า
ตลอดอะไรครั้งแรก
พี่เฟร
ว่าไง
ถ้าเจอพี่ที่สภาเมื่อวานก็จะ
ก็เซ็งอ่ะตอนสุดท้ายไม่ตัดสินใจพลาดที่เฮีย
ผมว่าต้นเล่นวอลได้พี่ใช่เหรอ เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลอง เออให้ยี่โยวอลหลักปะเดี๋ยวกูลงไปลำแม่งเลยลงไปเซิร์งดีกว่าวะกูว่า
จ้าลดลงนะ
ให้ยี่โยวอลหลักแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เข้าจ้ะ
ไอ้ยี่โยแม่งได้อยู่นะ
เอาไว้ทำอะไรครับพี่เรียน
ถ้าแม่งเล่นเยอะๆกูว่าแม่งได้อยู่นะไอโยอะ
ที่
สภาคนอื่นเดี๋ยวเขาหาว่าสภาบ้าไม่ทำงาน
พี่มาร์กเลยครับ
ไม่เกี่ยวจ้ะมาร์คฉัน
ลงไปโดนไม้อีกเออไอ้เหี้ยมันลงไปโดนไม้อีกเขวยงอม
พี่กิวเลยพี่กิวถาม
จริง
พี่กิวถามผมจำได้
แต่โยมันคิดได้ไง
เก่งมาก
ไอโยอะไอโยมันเล่นสาย survivor มาไงมันคิดได้อยู่แล้วไอโยอะ
ภูมิใจมาก แพ้อยู่ดีอะ
ทันกูป้าทันกูป้าทันกูป้านี่กูถึงละ
ปึ๊บ ถึงเหมือนกันทำไม
ไอ้เหี้ย
เออใช่
ไม่รู้หลับปะเนี่ย ไม่รู้
ว่าไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวว่าหลับ
แล้ว
เดวันกับทางดูไว้ต้องรอใครไหมคะ
ไม่รอครับไม่รอครับ
ไม่ต้องรอครับเดี๋ยวไม่ต้องรอครับ
โอเคถ้าอย่างนั้น อันนี้ครบมูลค่าแล้วพูดคุยกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณไว้มากครับ สนุกมากครับ
ครับผมขอบคุณเดวันเหมือนกันครับผมครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องหน่วยงานครับ
หน่วยงานไม่มีเนาะ
ครับพี่
ดูไว้มีไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ฝั่งเดวันต้องเล่นกับใครอีกไหมเนี่ยพี่ไม่รอ
เดี๋ยว confirm กับทาง
ได้38กล่องแล้วก็ได้2ศิลาบล็อกเดี๋ยวฝากเลยนะ
ฝากเลย
โอเคเรียบร้อยไปเลย
โทรบอกให้แบบมารับเงินหน่อยดิแบบเบิร์นอะดอกให้แบบเบิร์นมารับนะ
ขึ้นมาใครนะครับเดวันนะครับผม เดวันครับผม ไอ้บา
ว่าครับ
ตั้งแต่มึงออกแก๊งไปกูเข้าตู้รัวๆเลยเนี่ยเพื่อน
กูเห็นแล้ว
โอ้ไม่มีตัวลั่น
มึงน่าจะเป็น ไม่มึงน่าจะเป็นคนที่แบบว่าแบบเปิดกุญแจตู้แทนไอเจมไอเจมันแซวมึงอยู่วันนั้นแต่มันไม่บอก
ใช่เหรอไอสัตว์ทะลึ่งนะไอ้เหี้ย
แทงคู่
ก็บอกไปได้คนเดียวพี่มาร์คมาด้วย
อ๋อ
ขึ้นมา
ครับพี่
ครับพี่อะไรพูดเพราะทำไมเนี่ย
ขึ้นมาไปเร็ว
ๆอ่ะพี่มาร์คไปเองเหรอ
เอาแล้วพี่มาร์คอะไปแทงมันมาที่คนนึงเร็วๆไอ้โนแทงมันมาดิ
ไม่มีมีด
แทงจะดูดิมาร์ค
โอ้ก็ยกก็ได้
แทงหน่อยแทงหน่อย
พี่มาร์คแทง
อุ้มหาย
พี่มาร์คแทงพี่จะโดนหน่อย
เขาเปิดเหรอ
ได้หมดอ่ะพี่แวนเปิดก็ได้เนี่ย
นี่เอาให้แวนเอาให้แวน2กล่อง
นี่รู้ ชี้นิ้วชี้นิ้วนิ้ว ไปเร็ว
กระโดดกระโดด
ชี้นิ้วกระโดดเข้าไป เดินเข้าไป
โอ้ยมันยากจังอะ
เปิดอะไร
พี่จะดู
มึงเอามึงเอามึงเอาเลย
แป๊บนึงนะ
เนี่ยแค่เนี้ยเอาแม่งไม่ติด จมน้ำตายไปเนี่ยจมน้ำ
นี่โคมไฟนี่
จมน้ำเนี่ยจมน้ำ
โอเคเปิดเลย
ไม่อยากจะขิงอะสองกล่องสองกล่องสองเหรียญอะฝากเลยครับ
ใช่หรอ
ไปส่งหน่อยดิ
แป๊บนึง
รถตกน้ำ
โอเคฝากมาชื่อแวนนะเรียบร้อย
ไม่เสีย
ไปเร็วเร็ว โอ้
ไม่จม
ครับ มีนาโนด้วยมันแล้วเรา
เดี๋ยวขออนุญาตโทรหานายทุนก่อน
บอกนายทุนรอบ้านเลย
ฮัลโหลครับนายทุน สุนมากครับนายทุนวันนี้400,000ครับนายทุน
พี่มาร์คบอกของผมด้วย
นายทุนตัดสายนายทุนบอกเสียงกระตุกว่าไงนะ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 
โอ้โห
นายทุนปิดร้อยวันนี้
ไม่น่ารอดผมว่า
สรุปแล้วพรุ่งนี้นะคนดูวันนี้รอดไปคนดูนอนหลับกันฝันดีกันต่อคือต่อไป
อุ้ย เกือบถึง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮียตัวไหน
เฮ้ย สวัสดีครับ
นายทุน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 ครับนายทุนครับ
สวัสดีครับนายทุน
ครับ อ้าว
ไปก่อนเลย
ยัง
สดจริงเปล่าสดจริงเปล่าหมอจากจีนแต่สดจริงเปล่า
แป๊บเดี๋ยวพี่เอาให้ดูวิธีคลายเครียดยัง
มีค่ะ
แถวนี้ก็ได้ครับหลังฟ้านี่ก็ได้
มีแต่พวกมันจะไม่คิดดีนะเนี่ยติ๊กสอง
โดนดิโดนหมอจากจีนดิเฮียจีโปเอ้ย
พี่นุ๊กเหมือนเดิมเลยนะพี่นุ๊ก
ว่า
ไปเหมือนเดิมเลยนะ
แอนอีกแมตช์หนึ่งกับ D1 เราจะเล่นไหมหรือว่าเราจะสละสิทธิ์
ในวันเขาครบยังอ่ะเขาครบแล้วก็พอไม่เล่นแล้วครับ
ทำเอ็กไอ้เหี้ยโอเคโอเค
โอเค เอ้าเฮียทำไมห้องเปลี่ยนเสื้อนี่หว่า